สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sai Society นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลยครับผม S H.MonsterArt Godzilla Ultima ครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า S H.MonsterArt ตรงนี้ก็จะเป็นตาโลโก้นะครับ ทามาชิ นี่ตาโลโก้บันไดครับผม โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีที่เป็นกล่องของเล่นด้านในนะคะแล้วก็จะมีเป็นงาน artwork แบบนี้นะครับผม กล่องก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยสวยมากนะครับ โอเค เรามาเปิดกล่องกันเลยครับ ชื่อ โอ้โห อันนี้กล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่ครับผม อันนี้ด้านหน้าครับ กล่องก็จะเป็นโทนแดงดำเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นงาน artwork แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว Godzilla Ultima ของเรานะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็น Godzilla Singular Point นะครับ มาจากชื่อเรื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สูตรวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นแบบว่าฟิสิกส์นะครับ คือในเรื่องเนี่ยจะเป็น อ่า อนิเมะ Godzilla เรื่องแรกที่ อ่า แหวกแนวออกจาก Godzilla ภาคอื่นๆโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็จะเป็น อ่า การ์ตูน Godzilla ที่มีความเป็นไซไฟนะครับ มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมากนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า S H.MonsterArt Godzilla Ultima นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตาธรรมชิ อันนี้บันไดครับผม นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม คู่มือการประกอบหัวนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า Godzilla Ultima ตัวเนี้ยครับ มีหัวเปลี่ยนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเห็นที่เขาโปรโมทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับ นี่ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โห นี่เลยครับ ก็จะเป็นทั้งหมดสี่ร่างพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสาม นี้ร่างสี่นะครับ ร่างสุดท้าย อันนี้เป็นของบันไดนะครับ เป็นงาน soft vinyl soft vinyl ก็คือมันก็จะนิ่มๆครับผม นี่ผมบีบให้ดู อ่า ก็จะนิ่มๆครับ นี่ตัวก็จะนิ่มๆอย่างนี้นะครับ เป็นงาน soft vinyl นะครับ soft vinyl ทั้งสามตัวเลยนะครับ อันนี้ร่างสองครับผม เป็นงาน soft นิ่มๆเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะสามารถบีบได้นะครับ soft vinyl ก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นแบบ soft นิ่มๆแบบนี้ เป็นของเด็กนะครับ นี่ครับผม อันนี้ร่างแรก ก็จะนิ่มๆ อ่า งอได้นะครับ ไม่ขาดนะครับ นี่ ก็จะเป็น soft vinyl นิ่มๆอย่างนี้นะครับ ประเภทที่สองก็คือ soft vinyl แบบแข็งนะครับ เช่นแบบว่างาน soft vinyl ของอ่าค่าย X Plus นะครับ ก็จะเป็นประเภทที่อ่าเป็น soft vinyl ที่แข็ง จะไม่สามารถที่จะงอแบบนี้ได้นะครับ จะเป็น soft vinyl อีกประเภทหนึ่ง ที่แข็งแรงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเด็ก ให้เด็กเขาเล่นกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีล่างแบบนี้เลยนะครับ อ่าที่จริงมีงานบันได soft vinyl ครับอ่าก็ซิมาติมาร่างสี่มี แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับผม <laughs> ผมก็เลยจัดตัวนี้เลยครับ ตัวใหญ่เป็นของ S H Monster Art นะครับ โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลย นี่ครับผม โอ้โห ว้าวว้าวว้าว อื้อหือ ออกมาแล้วครับ นี่หนึ่งสองสามฮึบ พลัง เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บกล่องสักครู่นะครับ กล่องนี้สวยมากจริงๆ ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า อันนี้เป็นกล่อง S H Monster Art ที่สวยที่สุดเลยนะครับ สวยกว่า S H Monster Art ไหนๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ แล้วก็กล่องใหญ่มากด้วยนะครับ นี่ กล่องใหญ่มาก แล้วก็ยาวด้วย เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับกล่องของ อ่า Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นงานของอิจิบังคุจินะครับ นี่เลยครับผม โอ้โห กล่องอิจิบังคุจิใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ นี่ดูครับ ของใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกทีนะครับผม เก็บไว้ก่อนครับ โอเคครับผม อันนี้หลบไปก่อน นี่เลยครับผม พระเอกของเราครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยครับ โอเค นี่ ออกมาแล้วครับผม ก็จะเป็น อันนี้ก็จะไม่มีลวดล็อกไว้นะครับ นี่เลยครับผม ก็จะเป็น ตัวโมเดลก็อดซิลล่านะครับ โอ้โห หางมันยาวจริงๆด้วยครับเนี่ย นี่เลยครับ นี่ก็จะ คลุมพลาสติกมานะครับ นี่ โอ้โห บอกเลยว่าสวยเลยนะครับเนี่ย เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ หางก็จะยาวๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ยาวมากครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของ Godzilla Ultima นะครับ ไม่ใช่แค่จุดเด่นหางที่ยาวนะครับ แต่ครีบหลังก็สวยเหมือนกันนะครับ อืม นี่เลยครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะมีหัวเปลี่ยนนะครับ เป็นอันนี้เลยนะครับ ก็จะมีหัว หนึ่งหัวนะครับ เป็นหัวแบบอ้าปากกว้างๆ นี่ครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้ นี่อ้าปากกว้างนะครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็มีเจ็ตจากัวตัวน้อย เจ็ตจากัวตัวจิ๋วนะครับ แถมมาให้ด้วยครับ นี่สองตัว ตัวจิ๋วๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น ฐานเจ็ตจากัวนะครับ เอาไว้ตั้งครับ ก็จะอันจิ๋วๆแบบนี้เลยนะครับ นี่อุ้ยน้องยืนได้แล้ว สุดยอด อีกตัวนะครับ มีตัวจิ๋ว นี่พอใส่ฐานแล้วมันก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็วางไว้ตัวจิ๋วๆ อื้อหือ สวยงามจริงๆครับ โอ้โห ข้อต่อหางนี่บอกเลยว่า ขยับได้ทุกข้อเลยนะครับเนี่ย ขยับได้ทุกข้อจริงๆครับหาง นี่ครับ นี่ผมเห็นเขาทำโชว์นะ เขาทำแบบนี้นะครับผม นี่เลย หางข้อต่อแน่นนะครับ ขยับแบบว่า ไม่หลวมเลยนะครับ นี่ผมขยับแรงๆดูนะครับ ไม่หลวมไม่หลุดเลยนะครับ โอ้บอกเลยว่า เรื่องข้อต่อนี่ดีจริงๆครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับ ว่าเจ้า Godzilla Ultima ของเราเนี่ยครับ มันจะหล่อเท่มากแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม โอเคครับผม เรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ ไล่จากส่วนหัวไปหางนะครับผม เรามาดูหัวกันก่อนเลย ส่วนหัวก็แบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ลูกตาเล็กมากเลยนะครับ ลูกตาทำสีออกมาได้ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันเบี้ยวๆไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนคอนะครับ ก็จะเป็นจุดข้อต่อ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหัว ก็จะมีอีกหัวหนึ่งนะครับผม อีกหัวหนึ่งก็จะ เป็นเวอร์ชั่นอ้าปากกว้างนะครับ นี่เทียบให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้อ้าปากได้แค่นี้นะครับ อ่า อ้าได้กว้างสุดแค่นี้ครับผม แต่หัวที่เขาแถมมานะครับ เป็นอะไหล่เสริมก็จะอ้าปากได้กว้างกว่า บอกมันงับหัวไออีกอีกหัวหนึ่งได้เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ โอ้โห นี่เทียบให้เห็นนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็น detail ส่วนแขนนะครับ เรามาดูครีบกันครับผม นี่ครีบสวยมากเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่า อ่า สีแดง อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นเลือดนะครับผม นี่ครับ ไล่ไปครับ หางยาวมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดว่าหางเนี่ยมันยาวกี่เซนติเมตรนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิน สามสิบ เซนติเมตรแน่นอนครับ ในส่วนของหางนะครับ นี่ ตรงขาก็จะเป็นเกล็ดเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ นี่เลย โอ้โห อันนี้เล็บเท้าครับผม ก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ขาวๆครีมๆหน่อยนะครับ ส่วนเล็บเท้า นี่ครับ ก็จะเป็นสามนิ้วแบบนี้นะครับ คล้ายๆ อ่า ทีเล็กเลยนะครับ นี่ Godzilla เวอร์ชันนี้ก็จะมีวิวัฒนาการนะครับ มาจากนี่นะครับผม ก็จะเป็นร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสาม แล้วก็ร่างสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของบันไดครับผม เป็นงาน soft vinyl นี่เลยครับ อันนี้ร่างสี่ ที่จริงงาน soft vinyl มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบเดียวกันเนี่ยแหละ ของบันไดเหมือนกัน ร่างอัลติมา แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ นี่เลยครับ บอกเลยว่าอันนี้เป็น S H.MonsterArt ตัวแรกของผมเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยซื้อ อ่า Godzilla ที่เป็นของ S H.MonsterArt เลยนะครับ ผมก็จะซื้อเป็นของ อ่า เนก้านะครับ แล้วก็เป็นอิจิบังคุจิของเซกาแล้วก็มีของค่ายไซโชตัวหนึ่งครับ เป็น Godzilla พี่หมี Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็น S H.MonsterArt ตัวแรกเลยนะครับเนี่ย จุดขยับเยอะมากเลยครับ S H.MonsterArt นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องจุดขยับเลยนะครับ แบบว่าสามารถขยับได้ทุกส่วน นี่นะครับผม โอเคครับผม ต่อไปเรามาดูจุดขยับกันนะครับว่าเจ้า Godzilla Ultima ของเราเนี่ยครับ ขยับตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับผม เรามาเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับ ส่วนหัวก็จะขยับได้นี้นะครับ ส่วนหัวก็จะตรงนี้ถอดได้ครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนตรงคอนะครับ หัวถอดได้นะครับ เอาไว้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกับหัวนี้ครับ หัวที่เป็นเวอร์ชั่นอ้าปากกว้างๆนะครับ หลายคนบ่นเรื่องลูกตาไม่สวย ผมว่ามันก็โอเคนะครับเนี่ย แต่ลูกตามันเล็กมากเลยนะครับเนี่ย ดีเทลลูกตาเนี่ยครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ ถึงอาจจะเบี้ยวๆไปหน่อยนะครับ แต่ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะมันเล็กมากเลยนะครับ สงสารคนผลิตเลยนะครับ โอ้โห คนทำสีนี่พนักงงพนักงานนี่ โอ้โห เอาแต้มสีกันตาเหลือกอะ <laughs> มันจิ๋วๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ปากขยับขึ้นลงได้ครับ นิดหน่อยครับ ได้นิดหน่อย ขึ้นลง ขึ้นลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ข้างล่างก็อ้าได้ครับ ข้าง ข้างล่างขยับได้ ข้างบนขยับได้นะครับ นี่ครับ เรามาดูหัว อ้าปากกว้างกันบ้างครับ นี่เลยครับ โห ดูตรงนี้ครับ ชัดๆ โอ้โห นี่ครับ ชัดๆครับ เป็นดีเทลปากข้างในของก็อดซิลล่านะครับ โห ตรงนี้อะไรเนี่ย สยองมากเลยนะครับเนี่ย เหมือนเป็นหลอดลมนะครับ นี่ฟัน โอ้โห ฟันก็อดซิลล่า Ultima นี่เยอะมากเลยนะครับ มีกี่แถวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่แถวนะครับ โอ้โห ข้างล่างมีสี่ ข้างบนมีสองแถวนะครับ อันนี้ อันนี้ ก็จะมี มีเป็นเขี้ยวใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เป็นเขี้ยวใหญ่ๆ แต่ผมว่าเขาทำเขี้ยวมาสั้นไปนิดนึงครับ ผมว่าถ้าเขาทำเขี้ยวอันเนี้ยครับ ยาวออกมาสักนิดนึง ประมาณสักสามมิลลิเมตรนะครับ ผมว่ามันจะเท่มากเลย เหมือนในหนังเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ ตุ๊กตาเบี้ยวไปนิดนึง เห็นไหมครับ ว่ามันไม่สมดุลนะครับ ข้างนี้สวยนะ ข้างนี้ผมว่าโอเคเลย ตุ๊กตาข้างเนี่ย อีกข้างเบี้ยวครับผม นี่ ชัดๆครับ นี่ครับ เห็นไหม ไม่เป็นไรครับผม ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ โอเค เรามาเปลี่ยนหัวกันเลยครับ ขั้นแรกก็ ก็จะมีเป็น บอลจอยตรงนี้นะครับ อันนี้ผมว่าเขาทำมา เล็กไปหน่อยนะครับ กลัวหักมากเลย เราก็จะเอาตัวส่วนที่เป็นคอนะครับ ครอบเข้าไปก่อนนะครับ ผมตามคู่มือที่เขาบอก จากนั้นนะครับ นี่เขาจะมี รูนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม นี่ โอ้โห แน่นนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นก็อดซิลล่าแบบ อ้าปากกว้างๆแบบนี้เลยครับ แบบกำลังคำรามอยู่นะครับ นี่ หรือไม่ก็กำลังพ่น Atomic Breath นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนแขนกันบ้างนะครับ ส่วนแขนก็ตรงนี้เป็นหัวไหล่นะครับ ขยับได้ ขึ้นลงได้นะครับ นี่ครับ ก็จะขยับงี้ อย่างนี้ก็ได้ ขึ้นลงก็ได้นะครับ ขึ้น อย่างนี้นะครับ ข้อต่อแน่นนะครับ ผมลองขยับเยอะๆดูนะครับ มันก็ ไม่หลวมเลยนะครับ ไม่แสดงอาการหลวมมาให้รู้สึกเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของข้อศอกนะครับ ก็จะงอข้อศอกได้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น แบบงอแขนนะครับ อันนี้แขนตรง แขนตรงนะครับ งอแขนได้เล็กน้อยนะครับ ตรงข้อศอก แล้วก็ข้อมือก็หมุนได้นะครับ รอบหนึ่ง นี่ครับ อ่า ทำมืออย่างนี้ได้ อันนี้เป็นบอลจอยนะครับ ก็จะหมุนได้อย่างอิสระนะครับ นี่ อีกข้างก็เหมือนกันครับผม ขยับได้ครับ อย่างนี้เลย ความแข็งแรงนะครับ เต็มสิบ ผมให้ เก้าจุดห้า เลยครับผม มันแข็งแรงจริงครับ นี่ ขยับ อันนี้เป็นส่วนขานะครับ นี่ส่วนขาก็ลองหมุนดูครับ โอ้ ข้อต่อค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ย ก็ส่วนขาก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเนี่ย อืด อืด นี่ครับ โอ้โห ข้อต่อแน่นมากครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเกล็ด นี่ครับ ขยับได้เล็กน้อย นะครับผม แล้วก็ ในส่วนที่เป็นหัวเข่าครับ หัวเข่าก็ ขยับได้ครับ เล็กน้อยครับ เล็กน้อย ก็จะเป็นขาตรงแบบนี้นะครับ ขาตรงๆ แล้วก็งอเข่านี้นะครับ ส่วนข้อเท้าก็ขยับได้นะครับ ก็จะอย่างนี้ครับ หมุนได้รอบนึงนะครับ นี่เลย แล้วก็มีข้อต่อตรงนี้ด้วยครับ ขยับได้ครับ ผมบอกเลยว่าข้อต่อเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ต่อไปมาดูจุด signature ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหางนั่นเองครับ บอกเลยว่าอุ้ยหางมันยาวหลุดเฟรมไปเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ยาวจริงๆครับ โอเค แล้วผมสงสัยมานานแล้วว่าหางเนี่ยครับ มันยาวกี่เซนติเมตรครับ เดี๋ยวผมจะเอาตลับเมตรมาวัดนะครับ นี่เลยครับผมมาแล้วครับ ตลับเมตร ผมก็จะ เอางี้ผมถอดออกมาเลยดีกว่า ผมถอดออกมาเลยดีกว่า เอาให้รู้ๆกันไปเลยนะครับ ถอดได้หรือเปล่าเอ่ย อ๋อ หลุดมาแล้วครับ นี่นะครับ หางอย่างเดียวนะครับ หางอย่างเดียว อันนี้ก็นี่ผมถอดมาแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนตูดแล้วนะครับ โอเค เรามาวัดกันเลยนะครับ ว่าหางมันยาวกี่เซนติเมตรนะครับ โอ้ เกินสามสิบ โอเค ผมล็อกไว้แล้ว นี่เทียบให้เห็นเห็นกันเลยนะครับ นี่ โอเค เรามาดูพร้อมกันครับ นี่เลยครับผม นี่คือความยาวของหาง Godzilla Ultima นะครับ S H.MonsterArt ครับผม นี่ครับ มาไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจบที่กี่เซนติเมตรนะครับ อ่าเลยสามสิบมาแล้วครับ สี่สิบเลยมาแล้วครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะตรงปลายมันตรงไหนครับเนี่ย นี่เลยครับผมก็จะเป็น สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ สี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ สี่สิบเก้า เซนติเมตร เกือบ ห้าสิบ นะครับ บอกเลยว่าโห มันยาวมากๆจริงๆนะครับ แถมไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียวนะครับ จุดขยับมีทุกข้อเลยครับ จุดขยับนี่มีทุกข้อ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ นี่ครับ โห งอได้ทุกข้อเลยนะครับ นี่ครับ จะโค้ง จะงอ หรือจะกระดกขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ขยับได้ทุกข้อครับ นี่มีข้อต่อหมดครับเนี่ย เป็นข้อต่อหมดเลย นี้นะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ผมขยับดูว่าไม่หลวมเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะเล่นขยับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็แค่ตอนรีวิวเนี่ยแหละ จากนั้นผมจะเก็บเข้าตู้โชว์ไว้นิ่งๆยาวๆเลยนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเอาของเล่นออกมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ผมชอบซื้อมาแล้วก็ดูแป๊บเดียว แล้วก็เอาเข้าตู้โชว์ละ แล้วก็วางยาวๆเลยนะครับ วางไว้สวยๆนะครับ นานๆทีจะเอาออกมาปัดฝุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวจะประกอบคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ เข้าแล้ว นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่เลย อื้อหือ หางมันยาวหลุดเฟรมจริงอะ สงสัยต้องม้วนขึ้นข้างบนละ โอเคครับ นี่เลย ก็ อ่า S H.MonsterArt Godzilla Ultima รุ่นนี้ก็ไม่มี Atomic Breath แถมมาด้วยนะครับ ก็จะมีแค่หัว หัวเปลี่ยนที่เป็นแบบว่าหัวปกติของเขานะครับ แล้วก็หัวที่อ้าปากกว้างๆ แล้วก็มีนี่ครับ โอ้โห น่ารักสุดๆเลยครับ หุ่นเจ็ตจากัวตัวจิ๋วหลิวครับ มีสองตัวครับผม นี่ ตัวนี้สวยนะผมว่า นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นเจ็ตจากัวถือ ถือดาบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาบ เป็นหอกนะครับ หอก หอกที่ทำมาจาก อ่า เขาของแองกิลัสนะครับ ตัวแองกิลัส นี่ครับผม ก็จะเป็นสีออกครีมครีมนะครับ นี่เลย ใครที่แบบว่ามีฝีมือในการ custom ทำสีนะครับ repaint อะไรต่างๆ ก็ นี่เลยครับ ทำสีได้นะครับ แต่ต้องใช้ฝีมือในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันเล็กมากเลยนะครับเนี่ย นี่เลยครับ โอเค เรามาเอาเจ้า Godzilla Ultima นี้เข้าตู้โชว์กันครับ โอเคครับผม ก็จะเอากล่องใส่เข้าไปก่อนนะครับ นี่เลยครับ ใส่เข้าไปเป็น background ด้านหลังนะครับ ชื่อแบบนี้เลยครับ ตามด้วยตัว Godzilla ครับ พระเอกของเราครับ นี่เลยครับ วางบนกล่องแบบนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ต่อไปผมก็จะเอา Godzilla ร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสาม เอามาวางตรงนี้นะครับผม ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ นี่เต็ม จะเต็มตู้แล้วครับ แทบจะไม่มีที่วางแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ค้ำหางของ Shin Godzilla Sega นะครับ ผมยืมเอามาเป็นขาตั้งนะครับ ให้กับ Godzilla ร่างหนึ่งนะครับ ก็จะเอามาค้ำไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันลอยตัวขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นถ้าวางไปเลยแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็จะวางให้มันตั้งๆขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับผม ก็จะลอยตัวขึ้นนะครับ เหมือนกระโดดขึ้นมาจากน้ำนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอา Godzilla ร่างที่สองมาวางนะครับ นี่เลยครับผม ชึบ โอเค ต่อไปเป็นร่างที่สามนะครับ ร่างที่สามนี้ก็จะตัวสีฟ้าๆนะครับผม นี่เลยครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ใบพวกเนี้ยครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ มันคือเขาเรียกว่าใบแท็กนะครับ ก็จะเป็นรูปของ Godzilla ร่างต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนิดนึง อันนี้ครับ ก็จะเป็นคำอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเขียนว่า Godzilla Singular Point นะครับผม นี่ วางไว้อย่างนี้เลยครับผม นี่ครบสี่ร่างครับ เรียบร้อยครับผมกับการรีวิว S H MonsterArt Godzilla Ultima นะครับ นี่ครับ ครบสี่ร่างเลยครับผม โอเคครับ ผมก็ขอจบการรีวิวง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้เอามาถ่ายรีวิวนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
หากคุณชอบโปรดกดไลค์และฝากกด Subscribe ให้ช่อง Sai Society ด้วยนะครับ สนใจโมเดล Godzilla ไปตั้งโชว์ที่บ้าน สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Hope Right Now รับหิ้วของเล่นทุกอย่าง สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอ Pre-order และยังมีของเล่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจากภาพยนตร์ ฟิกเกอร์อนิเมะ สามารถดูสินค้าตามที่แฟนเพจโพสต์ไว้ได้เลยครับ